今なんじゃない。メラメラとたぎるこんな僕にも潜む正義がどうしようもない衝動に駆られて、ほら気づけば手を握っている。痛い絶対そんなに荷物を背負い込んでどこへ行く。
ก็เปิดมาฉากแรกเป็นฉากเป็นฉากที่หลังจากที่คาซึยะเห็นข้อความมือถือในโทรศัพท์นะที่จิซุรุส่งมาว่าฉันจะไปห้องไหนตอนนี้ได้ไหมคาซึยะก็ตกใจเอ๊ะว่าพึงพอใจระดับที่หนึ่งร้อยเจ็ด สองร้อยสามกับเธอคนนั้นหนึ่งก็เปิดมาฉากแรกเป็นฉากที่คาซึยะนะฮะตกใจกับข้อความที่จิซุรุส่งมาแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วก็ลุลีลุลนใหญ่นะคาซึยะคาซึยะก็เขินหน้าแดงนะฮะแล้วก็พึมพำในใจขึ้นมาว่าเอ๊ะอะไรนะหมายว่าว่าอย่างไงอ่ะหมายถึงมาที่ห้องหรือหมายถึงสองศูนย์สามห้องเรานี่แหละที่บอกจะมาหมายถึงอะไรหมาหรือจะเป็นไปได้ยังไงต้องหมายถึงมิซึฮาระสิมาทำไมก็ต้องเรื่องหนังอยู่แล้วนะห้านาทีหรือหรือหนึ่งชั่วโมงโอ้ยไม่รู้แล้วแต่ยังไงมิซึฮาระก็จะมามาที่ห้องเราจากนั้นคาซึยะก็รีบเก็บของในห้องนะแล้วก็พึมพำในใจไปด้วยว่าโอ้ต้องเก็บของของเลอะเทอะไปหมดนี่มันบ้านหรือขยะชัดๆแย่แล้วต้องเหม็นแง่ๆตายซะกลิ่นของฉันจงหายไปจริงๆที่ผ่านมามิซึฮาระก็เคยเข้ามาในห้องเราจากนั้นก็เป็นภาพ flashback ที่จิโร่เคยมาที่ห้องนะแต่ที่ผ่านมามันแค่อุบัติเหตุครั้งนี้เป็นการมาด้วยความเต็มใจของเจ้าตัวนั่นก็หมายว่าว่าถึงจะมีเรื่องหลายๆอย่างแต่ว่าฉันอยากเจอนายคาซึยะก็จินตนาการเรื่องสิบเอ็ดบวกถึงจิซึรุนะจากนั้นปาก็พูดว่าก็บอกแล้วไงว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นไอ้ฮัมมาคาซึยะก็รู้ที่รู้โลนนะยิบรีบเก็บของนะแล้วก็พูดกันมาว่าเย่แล้วยังไม่ได้ตอบเลยคาซึยะก็ฟักมือถือขึ้นมาตอบว่าอะไรดีส่งอีโมไปน่าจะน่าเกลียดไหมแต่ถ้าไม่ใส่จะจะห่วยไปไหมจากนั้นคาซึยะก็พิมพ์ว่าได้สิคาซึยะก็เขินนะแล้วก็ในไลน์ก็ขึ้นว่าอ่านแล้วคาซึยะก็ตกใจนะหน้าแดงเฮ้ยจากนั้นคาซึยะก็วางมือถือแล้วก็นอนกิ้งเกลื่อนนะแล้วก็พูดคนเดียวว่าเฮ้อไม่ไหวชอบเขาจริงๆแฮะใช่เวลามาทำอะไรแบบนี้ไหมเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มในการ์ตูนหรือไงเราของวางเละเทะไปหมดต้องพับผ้าซักเท้าโดยเฉพาะกางเกงในจากนั้นก็มีเสียงปิ้งปองปิ้งปองตรงประตูนะคาซึยะก็ตกใจนะแล้วก็ไปเปิดประตูนะปรากฏว่าเป็นจิซุรุนะที่มาหาอยู่หน้าห้องนะจิซุรุก็พูดว่าสวัสดีไอ้หนังหมาแล้วก็เขินหน้าแดงนะกับคำพูดหนังหมานะจิซุรุก็พูดขึ้นว่าอะไรไม่เข้าหรือไงอีดอกคาซึยะก็บอกเปล่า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 จากนั้นจิซุรุก็เดินเข้าไปในห้องนะคาซึยะก็ตกใจรู้รู้รู้ก็บอกว่ามันรกหน่อยนะปกติมันก็สะอาดกว่านี้แหละไม่มีเวลานะก็เลย ยคาซึยะก็ขืนหน้าแดงนะจิซุก็พูดขึ้นมาโทษทีนะที่รบกวนเวลานี้ว่าจะมาไวกว่านี้แต่ยุ่งไปหน่อยรบกวนหรือเปล่าอ่ะคาซึยะก็ตอบกลับไปว่าไม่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 เลยจากนั้นจิซุก็เหมือนหาที่นั่งนะคาซึยะก็พูดพำในใจขึ้นมาโอ้ยไม่รู้จะต้อนรับยังไงดีแต่มิเซอระนี่น่ารักจริงๆน่ายิดด้วยน่าปีด้วยน่าชักว่าวด้วยพอได้แล้วเพิ่งอาบน้ำมาหรือกลิ่นสบู่หอมฉุยเลยแล้วเสื้อยืดทำไมถึงได้เน้นแน่นหน้าอกขนาดนี้นะกระโปรงยาวแบบนี้ก็เข้าดีแฮะไม่อยากจะเชื่อว่าสาวน้อยน่ารักแบบนี้จะมาอยู่ในห้องเราจิซุก็พูดขึ้นมาอย่าเข้าใจผิดนะยะคาเต้ก็ตกใจเอ๊ะจิซุก็พูดขึ้นมาอีกว่าฉันไม่ได้จะมาจู่จีอะไรกับนายนะคาเต้ก็ตกใจเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฉันคิดแค่ว่านายอุตส่าห์บอกว่าจะสร้างหนังให้ถ้าไม่ให้ความร่วมมือก็จะไม่ดีแค่นั้นแน่คาเต้ก็ตกใจแล้วตอบกลับว่าเออเข้าเข้าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคาเต้ก็พึมพำในใจพร้อมกับ flashback ไปถึงมิมินินะงั้นนะมินิที่พูดในก็พูดขึ้นมาว่าถ้าจะจู่จีหรือปี้กันสักขนาดนั้นทำไมไม่ยึดกันไปเลยล่ะเรื่องนั้นเองจิโร่ก็พูดอีกว่าแถมเรายังคุยเรื่องฟิลฟิลเรคังไว้อยู่ด้วยถ้าจะทำฉันว่ารีบทำน่าจะดีกว่าแถมเรื่องที่ห้องสองศูนย์สองพูดก็มีเหตุผลคุยกันที่ระเบียงจะรบกวนคนอื่นเขาจิซูก็เหมือนเอาที่มัดผมขึ้นมานะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าแถมจะหาเงินทุนแท้ๆมัวแต่ไปคุยที่ร้านกาแฟก็เปลืองแย่จิซูก็เริ่มมัดผมแล้วแล้วก็แล้วก็พูดอีกว่าเอาล่ะมาเริ่มคุยงานกันเถอะคาซึยะก็ตกใจแล้วพูดความในใจขึ้นมามิซึฮาระงั้นเลยนั่นสินะการที่มาคุยกับเราในห้องสองคนก็เป็นหลักฐานว่าเขาเชื่อใจเราแล้วนี่นะจากนั้นก็เป็นภาพแฟลชไปถึงคุณยายกับคาซึยะนะยายก็ฝากหนูจิซึรุด้วยนะเจ๊จะหักหลังไม่ได้จะหักหลังว่าคาดหวังของใครไม่ได้เด็ดขาดคาซึยะก็พูดกันมาเลือกจากเงินทุนสนับสนุนฉันว่าจะลดเหลือล้านแปดจิซึรุก็บอกว่าล้านแปดไหวหรือพอกับการถ่ายทำหรือคาซึยะก็ตอบว่าฉันหาข้อมูลมาการทำให้เสร็จก็ใช่แต่เรื่องความเร็วก็สำคัญพอลองคิดเรื่องนั้นแล้วการถ่ายที่เป็นไปได้กับความเป็นจริงมากที่สุดก็อยู่ที่หนังความยาว หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งทีนี้ลองย้อนกลับมาคำนวณค่าใช้จ่ายสมมุติตั้งระยะเวลาการถ่ายทำไว้ที่หนึ่งสัปดาห์พวกค่าเช่าอุปกรณ์ต่างๆกล้องวันละ แปดพัน เยนคูณเจ็ดเท่ากับ หกหมื่นหกพัน ขาขาตั้งกล้องวันละแปดร้อยเยนคูณเจ็ด ห้าเท่ากับ หนึ่งพันห้าพันหกร้อย พวกแบตเตอรี่ memory card วันละ หนึ่งหมื่นสองพัน เยนคูณเจ็ดเท่ากับ แปดหมื่นสี่พัน ไมค์วันละหมื่นเยนคูณเจ็ดเท่ากับ เจ็ดหมื่น แล้วก็ค่ารถที่ไว้ขนของวันละ สี่หมื่น คูณเจ็ดเท่ากับ สองแสนแปดหมื่น รวมจิปาถะอื่นๆอีกก็เป็น เจ็ดแแสนแปดหมื่น เยนเรื่องบทยังไม่รู้ราคาแน่นอนแต่ตีงบไว้สักแสนห้าถึงเราจะถ่ายแบบกองโจรแค่ไหนแต่ก็น่าจะต้องมีค่าสถานที่ขั้นต่ำสักห้าหมื่นเยนเรื่องบทพูดฉันไปถามเพื่อนมหาลัยที่เรียนภาพยนตร์ที่ถ่ายหนังเองมาแล้วจ้างได้ที่ราคาหนึ่งแสนส่วนค่านักแสดงอื่นๆก็สี่แสนสองหมื่นเยนแล้วก็ค่าจ้างสตาฟอีกประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เยนค่าเช่าเครื่องตัดต่อแล้วก็ค่าตัดต่อน่าจะประมาณ หนึ่งแสน เยนแล้วก็เตรียมค่าแก้ไขปัญหาต่างๆหน้างานไว้สักห้าหมื่นเยนรวมๆแล้วก็ถ้ามีสักล้านแปดก็น่าจะพอจิซุก็ตกใจที่คาซึยะคำนวณได้ขนาดนี้แล้วก็แฟดไปไปถึงเรื่องคุณตาที่เสียที่กำลังจะเสียนะถ้าขอว่าฝันต้องเป็นจริงได้แน่นะหนูคาซึยะจิซุก็อืมอืมนะคาซึยะก็ยังพูดอยู่ว่าแล้วก็ในเอกสารนี้คาซึยะก็มองจิซุก็ตกใจเอ๊ะเป็นอะไรไปมิซึฮาระจิซุก็พูดตอบกลับไปว่าเปล่าไม่มีอะไรคาซึยะก็ตกใจแล้วก็พูดอีกว่างั้นก็โอเคนี่นะตรงนี้
純金製の欠乏感を左の耳にぶら下げて、方向性の優越感をまとったら、抗菌性の停滞感を両手の爪に散りばめて、どうせ何も起きることのないこの夜夜夜夜。